แล้ว
จะเป็นรางวัลปลอบใจ รางวัลความสวยงาม
พร้อมทะยานขึ้นฟ้าแล้วทีมงานกุฏิน้อยลอยฟ้า
ครับ เข้าแล้วครับท่าน
เข้าแล้ว
พร้อมที่จะทะยานขึ้นสู่ท้องฟ้านะครับ
เข้าแล้วไป
แสงตะวันเริ่มจะอ่อนลง แสงไฟของบั้งไฟอย่างสวยงาม มาดูว่าร่มจะกางสมบูรณ์หรือเปล่า จะทำเวลาได้เท่าไหร่ สำหรับกุฏิน้อยลอยฟ้า
ทีมงานกุฏิน้อย
เวอร์ชั่นใหม่
กลางไหม กลางไหม <laughs>
บรรยากาศแบบนี้ครับ
เอ อสวยงามสวยงามสวยงาม
จะตอบรับตอบโจทย์ให้กับ กุฏิน้อยลอยฟ้าเวอร์ชันใหม่หรือไม่จับตาดู
สวยงาม
ครับเข้าเลยนะครับเทพบูรพาหนึ่ง ลมกลางสมบูรณ์ครับ